ท่านประธานที่เคารพ ผมจาตุรนต์ฉายแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขอใช้เวลาสั้นๆที่จะอภิปรายแสดงความเห็นต่อรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญ ที่ไปศึกษาแนวทางในการตราพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรม ท่านประธานครับ ต้องกล่าวถึงความเป็นมาก่อนที่จะมาเกิดรายงานนี้สักหน่อย มีความขัดแย้งทางการเมืองติดต่อกันมาในช่วง 20 ปีมานี้ และ เมื่อไม่นานนี้ มี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคการเมืองบางพรรค มีประชาชน เสนอร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเข้ามาที่สภาแห่งนี้ มีการหารือกันพิจารณากันแล้ว พรรคเพื่อไทย ได้ตัดสินใจ ว่า ต้องการให้มีสภาให้สสทั้งหลาย ได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมีการศึกษากันอย่างให้จริงจังถ่องแท้เสียก่อนที่จะไปพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเหล่านั้น พรรคเพื่อไทยจึงได้เสนอร่าง ญัตติ เสนอญัตติให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการคณะนี้ ซึ่งสภาผู้แทนก็เห็นชอบ และในคณะกรรมาธิการคณะนี้ มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยเป็นประธาน มีตัวแทนจากรัฐบาลมานั่งอยู่ด้วย มีตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆทุกพรรค ที่มีสิทธิ์เข้ามาเป็นกรรมาธิการ พิจารณากันมาโดยไม่มีกรรมาธิการท่านใดสงวนความเห็นหรือแสดงความเห็นแตกต่างว่าไม่เห็นชอบกับรายงาน จะมีความแตกต่างกันที่บันทึกไว้ ก็คือมีความเห็นต่อการนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหวซึ่งเขาก็เปิดโอกาสให้สมาชิกกรรมาธิการแต่ละคนให้ความเห็นส่วนตัวเป็นบันทึกเอาไว้ ซึ่งก็เป็นธรรมดาครับคณะกรรมาธิการคณะหนึ่งหนึ่งไม่จำเป็นต้องมีความเห็นเอกฉันท์หรือมีมติเสียงข้างมากไปทุกเรื่อง เรื่องใดที่เห็นว่าควรจะนำเอาความเห็นที่แตกต่างเสนอต่อสภาผู้แทนเขาก็สามารถทำได้ ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไมจึงต้องความจริงผมมีประเด็นจะอภิปรายได้หลายประเด็นเลยแต่ว่าจะขอไปที่ประเด็นว่าทำไมเราจึงควรจะเห็นชอบกับร่างรายงานและเห็นชอบกับข้อสังเกต รายงานนี่ปกติไม่มีการ ลงมติอยู่แล้วครับ มารายงานต่อสภาสภาอภิปรายกันไปมีความเห็นต่างกันไปก็ถือว่ารับทราบแล้ว ไม่ต้อง รับทราบหรือไม่รับทราบ ก็ไปที่ข้อสังเกต ข้อสังเกตนี้ปรากฏว่าในการพิจารณาข้อสังเกตเขาไม่อภิปรายกันไม่ต้องการไม่มีการแก้ไขอีกแล้ว แต่ทำไมถึงควรจะเห็นชอบกับข้อสังเกต ในข้อสังเกตนี้ได้ไปเขียนไว้ว่า มีข้อสังเกตว่าคณะรัฐมนตรีควรพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อนำไปเป็นแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ทั้งออกนโยบายและมาตรการที่ชัดเจนมายังที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร หมายความว่าเขาให้ครม.ไปศึกษารายงานฉบับนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่เห็นชอบกับข้อสังเกต ก็กลายเป็นว่าเราไม่เห็นชอบที่จะให้คณะรัฐมนตรีพิจารณารายงานฉบับนี้ทั้งฉบับ จะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรากำลังบอกว่าสภาเห็นว่ารายงานทั้งหมดนี้ไม่ต้องมีใครไปอ่าน แต่รายงานนี้ได้ตอบคำถามสิ่งที่ประชาชนต้องการสิ่งที่สังคมต้องการคือการแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งของสังคมไทยใน 20 ปีมานี้ เขาถึงได้บอกว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้อง แก้ไขความขัดแย้งที่มีมานาน การนิรโทษกรรมเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอันจะนำมาซึ่งความปรองดองสมานฉันท์และทำให้สังคมคืนสู่สภาพปกติ ถ้าเราไม่เห็นชอบ กับข้อสังเกตเท่ากับเราไม่เห็นชอบกับข้อความนี้ แต่ข้อความนี้มันจะช่วยตอบคำถามแก้ปัญหาคลี่คลายความขัดแย้งทางสังคมไทยทางสังคม ได้มากพอสมควร แน่นอนครับมันแก้ไม่ได้หมดหรอกและมันก็ยังมีปัญหาตามมาอีกเช่นว่าคดีที่ควรจะได้รับการพิจารณาก็ไม่ต้องพิจารณาแล้ว แต่การนิรโทษกรรม กี่ครั้งกี่ครั้งก็เป็นแบบนี้ครับ ท่านประธานครับ ที่สำคัญ ความขัดแย้งในสังคมไทย การนิรโทษได้นำมาใช้หลายครั้ง เฉพาะปี 48 มาถึงปัจจุบัน มีการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารโดยนิรโทษกรรมตนเอง นิรโทษกรรมไปอย่างสบายๆครับคณะรัฐประหารที่เป็นต้นเหตุทำให้มีผู้มาสนับสนุนการรัฐประหารก็เกิดเป็นคดีการเมือง มีผู้ต่อต้านการรัฐประหารก็เกิดเป็นคดีการเมืองมีผู้ไม่เห็นด้วยกับการปกครองของคณะรัฐประหารก็เป็นคดีที่เกิดจากแรงจูงใจทางการเมือง คณะรัฐประหารสบายมาก นิรโทษตัวเองไปแล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายทุกฝ่าย ยังต้องอยู่กับการถูกดำเนินคดีถูกลงโทษทั้งที่มันเป็นเรื่องคดีทางการเมือง กรรมาธิการบางท่านอภิปรายว่า จะนิรโทษต้องยอมรับสารภาพต้องยอมรับว่าผิดเสียก่อน อันนั้นท่านเข้าใจผิดครับ การนิรโทษในอดีตไม่ใช่อย่างนั้น การนิรโทษในอดีตในกรณี 6 ตุลา เขานิรโทษไม่ใช่ว่านักศึกษายอมรับว่ากระทำผิดและนิรโทษ เพราะนักศึกษาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แต่เขาตั้งข้อหาร้ายแรงขึ้นศาลทหารสุดท้ายพิจารณากันไปทั่วโลกประณามการรัฐไทยที่ไปทำอย่างนั้นกับนักศึกษาประชาชน ในที่สุดรัฐบาลในขณะนั้นจึงต้องนิรโทษทุกคนในเหตุการณ์ซึ่งความจริงแล้วเป็นการนิรโทษผู้ที่สั่งให้ฆ่านักศึกษาประชาชนด้วยซ้ำ แต่ประชาชนได้รับอานิสงส์ไปด้วยไม่ว่าจะ กระทำอะไรไปถูกตั้งข้อหาหรือไม่ถูกตั้งข้อหาจะไม่มีการตั้งข้อหาและดำเนินคดีอีกนี่คือความหมายของการนิรโทษไม่ใช่ว่าบอกว่าต้อง ยอมรับผิดเสียก่อนสารภาพเสียก่อนอันนั้นไม่ใช่ concept ไม่ใช่แนวคิดของการนิรโทษท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย คดีที่ตามมาจากเป็นผลเกี่ยวข้องกับการรัฐประหารทั้งหลาย เราควรจะนิรโทษ และถ้าไม่ยอมรับ ข้อสังเกตของกรรมาธิการนี้เท่ากับเราบอกว่าไม่ต้องนิรโทษอะไรใครเลยไม่ต้องหาทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมเลยอันนั้นไม่ถูกต้อง ส่วนคดีที่ท่านใช้คำว่าคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง กรณีนี้ ฟังดูแล้วมีผู้ห่วงใยไปสองทาง ทางหนึ่งคือห่วงว่ารายงานนี้จะทำให้เกิดการแก้ไข นิรโทษเรื่องที่เกี่ยวกับมาตรา 112 อีกทางหนึ่งบอกว่าวิตกว่าเห็นชอบกับรายงานนี้แล้วจะเท่ากับว่า ไม่ยอมนิรโทษคดี 112 เข้าใจกันเป็นสองทางก็มีเหตุผลครับที่เข้าใจเป็นสองทางเพราะว่าจริงๆแล้วเขามี3ทางด้วยซ้ำครับ ในนี้เขาไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับการนิรโทษคดี 112 คดีเกี่ยวกับมาตรา 112 เขาบอกไว้แล้วว่ามีความเห็นต่างเป็น3ทางท่านหาอ่านในรายงานกันก็ได้การเขียนอย่างนี้เป็นการเขียนเพื่อ รับรู้แสดงความรับรู้ ว่าเรื่อง 112 เป็นเรื่องที่มาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงทางสังคมซึ่งจะต้องหาทางพิจารณากันต่อไป ไม่ใช่เป็นข้อยุติในวันนี้วันนี้ไม่ใช่การเสนอพรบ แก้ไขมาตรา 112 หรือพรบนิรโทษคดีตามมาตรา 112 เขาเสนอของเขาไว้เป็น3ทาง ซึ่งท่านประธานครับ เมื่อเสนออย่างนี้เนี่ย ผมอยากจะให้สภานี้ตั้งสติตั้งหลักกันหน่อย เราพูดถึงการนิรโทษมาตราคดีตามมาตรา 112 หรือไม่ ควรจะตั้งคำถามว่า คดีที่เกี่ยวกับ112เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งทางการเมืองหรือความขัดแย้งในสังคมไทยหรือไม่ ถ้ามีเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทางสังคมที่ไปโยงกับมาตรา112เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันอย่างไร แล้วจะทำยังไงกับการบังคับใช้กฎหมายนี้จะทำยังไงกับกฎหมายนี้ก็ศึกษากันต่อ แต่ไม่ใช่วาระนี้ไม่ใช่เป็นวาระโอกาสที่พรรคการเมืองจะมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดี ว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษก็แสดงว่าไม่จงรักภักดีไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษจึงจะแสดงความจงรักภักดีไม่ใช่แบบนี้ครับ ไม่ใช่แบบนี้เราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคมกันหรือไม่ และในการแก้ปัญหานั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีความมั่นคงอย่างไร เช่น ไม่ให้มีการไปใส่ร้ายกันกลั่นแกล้งกัน โดยอาศัยมาตรา112อย่างนี้เป็นต้นท่านประธานครับผมพูดเรื่องนี้ในฐานะสสคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องพร้อมๆกับท่านนี้ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งประการสุดท้ายแล้ว ก็คือผมพูดเรื่องนี้ในฐานะผมเป็นคนหนึ่ง ที่ได้รับประโยชน์อานิสงส์จากการนิรโทษในอดีตมาแล้วหลายครั้ง การนิรโทษที่ผมได้รับ ครั้งที่หนึ่งคือ6 ตุลา 6 ตุลาคือคดีอะไรท่านประธานที่เคารพ ความมั่นคงเยอะแยะไปหมดเอาไปลงโทษประหารชีวิตอย่างสุธรรมแสงประทุมโดนคดีนี่ประหารชีวิต3รอบไม่รู้จะหมดหรือเปล่าและในนั้นมีคดีที่ปัจจุบันเรียกว่า112อยู่ด้วย เขานิรโทษนิรโทษเพราะอะไรไม่ใช่นิรโทษพวกที่กระทำผิดมาตรา112เขานิรโทษเพราะว่าคนเหล่านั้นนักศึกษาในยุคนั้นไม่ได้กระทำความผิดมาตรา112เลยแม้แต่นิดเดียวแต่ถูกใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งเขาจึงนิรโทษ นิรโทษมาแล้วครับ สุดท้ายนะครับ ผมได้รับการนิรโทษ ในการนิรโทษ คดีที่เกี่ยวกับการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านประธานครับนิรโทษมาแล้ว นิรโทษมาแล้วคดีคอมมิวนิสต์นี่ร้ายแรงยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เพราะว่าคดีคอมมิวนิสต์คือบ่อนทำลายสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วทำไมเขานิรโทษและต่อมายกเลิกพรบนี้ไปด้วย เพราะเขาเห็นว่าต้นเหตุของการมีคอมมิวนิสต์ ก็คือพรบนี้ครับพรบนี้มันไปกลั่นแกล้งทำถูกใช้ไปกลั่นแกล้งคนจนกระทั่งกลายเป็นถูกตั้งข้อหามีการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ เขาเลยยกเลิกแล้วท่านกรรมาธิการบางท่านเป็นห่วงว่าการยกเลิกการนิรโทษเดี๋ยวจะมีการกระทำผิดซ้ำ ท่านไปดูเลยครับ การนิรโทษและต่อมาทำให้เกิดการกระทำผิดซ้ำ โดยประชาชน ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ การนิรโทษแล้วกระทำผิดซ้ำมีอยู่เรื่องเดียวคือการทำรัฐประหาร นิรโทษตนเองแล้วอีกไม่กี่ปีก็นิรโทษก็รัฐประหารอีกนิรโทษตนเองอีก ไม่ต้องห่วงว่านิรโทษประชาชนแล้วประชาชนจะกระทำผิดซ้ำ และถ้าเราเป็นห่วงจริงๆหามาตรการมารองรับ ก็ได้ ท่านประธานครับจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ผมอาจจะพูดเหมือนเสียงดังไปหน่อยเพราะว่าตอนอภิปรายช่วงแรก มีท่านสมาชิกมาบอกว่านั่งอยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ได้ยินยิ่งไกลๆเสียงของสภานี้ไม่ค่อยได้ยินกันอยู่แล้วแต่ว่าโดยสรุปครับท่านประธานครับ จากเหตุผลที่ผมอธิบายมาทั้งหมด สภาผู้แทนราษฎรเราควรจะแสดงความรับผิดชอบ ต่อการช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสังคม ต่อการที่จะลด ความบาดหมางความรู้สึกว่า เป็นศัตรูต่อกัน ถูกกลัดกลั่นแกล้งถูกรัฐทำร้าย ไม่ว่าจะจากการที่ สนับสนุนรัฐประหารต่อต้านรัฐประหาร ทั้งหลายทั้งปวงนี้ และมีเรื่องเป็นความขัดแย้งยืดเยื้อกันมา 20 ปีนี้ด้วยการนิรโทษคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมือง ในนั้นมีเรื่องคดีที่กรรมาธิการใช้คำว่ามีความอ่อนไหวทางการเมืองนั้นเนี่ย เขามี ทางเลือกทางเสนอที่แตกต่างกันอยู่ในนั้นโดยมีเหตุผลประกอบเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปเห็นชอบกับข้อสังเกตเท่ากับเห็นชอบว่าให้ใครก็ตามที่รับไปได้ไปศึกษารายงานนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการแก้ปัญหาความขัดแย้งและจะทำให้เกิดนิรโทษกรรม คดีทางการเมืองหลายหลายแบบหลาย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 ประเภทโดยมีคณะกรรมการมาดูแลซึ่งจะช่วยให้สังคมไทยก้าวพ้นอย่างน้อยระดับหนึ่งในการก้าวพ้นจากความขัดแย้งและวิกฤตทางสังคม และเราก็ไปตั้งสติกันในวันข้างหน้าครับต่อไปร่างพรบนิรโทษก็จะเข้ามาก็ไปพิจารณากันตอนนั้นด้วยความรอบคอบอีกครั้งหนึ่งผมจึงขอเสนอต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสภาว่าขอให้ช่วยกันร่วมกันเห็นชอบกับข้อสังเกตของรายงานคณะกรรมาธิการคณะนี้ครับขอบคุณครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.